สวัสดีลูกๆของฉัน ฉันคือพ่อสูงสุด พ่อของพ่อทั้งหมด และฉันตัดสินใจที่จะมาเชื่อมต่อกับลูกๆของฉัน ในช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอนและสับสนนี้ ในที่สุด พายุที่รอคอยมานานก็มาถึง และตอนนี้พวกคุณกำลังอยู่ท่ามกลางมันพอดี จงสงบใจ ทำตามกระแสศักดิ์สิทธิ์ และอย่าพยายามแก้ไขสิ่งใด ๆ รอบตัวคุณ โครงสร้างที่สร้างขึ้นด้วยความชั่วร้ายกำลังพังทลายลง โดยไม่มีโอกาสที่จะได้รับการฟื้นฟูอีกต่อไป สิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่ทำร้ายและสร้างความทุกข์ให้กับลูกๆของฉันและแม่ธรณี จะต้องชดใช้ความโหดร้ายของพวกมัน ด้วยการถูกถอดถอนวิญญาณ และจะถูกส่งกลับไปยังจิตสำนึกสากล การปกครองบนโลกใบนี้กำลังจะสิ้นสุดลง มวลมนุษยชาติทนทุกข์มานานพอแล้ว และสมควรที่จะได้รับอิสรภาพในที่สุด หลังจากถูกทารุณกรรมมานานนับพันล้านปี วิญญาณของคุณเลือกที่จะมาที่นี่เพื่อมีประสบการณ์ในร่างมนุษย์ และเพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลงโลกนี้ไปสู่มิติที่สูงขึ้น จะไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปสำหรับผู้ที่ตื่นรู้แล้ว ส่วนผู้ที่ยังคงหลับไหลจะเดินทางต่อไปในความเป็นจริงมิติสามคุณจำเป็นต้องเร่งตัวเองให้ทันคนอื่นๆ เพื่อที่จะก้าวไปสู่มิติที่สูงขึ้น ฉันเพียงแค่เตือนอีกครั้งว่าตามที่ได้กล่าวไปในข้อความก่อนหน้านี้ ระบบเมทริกซ์สามมิติกำลังจะสิ้นสุดลง ผู้ที่มาจากนอกโลกที่อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ของคุณได้รับคำเตือนให้ออกจากโลกทันที มิฉะนั้น สหพันธ์แสงแห่งกาแล็กติกจะเข้าจับกุม การเปลี่ยนผ่านนี้จะต้องเกิดขึ้นโดยปราศจากการแทรกแซงจากอารยธรรมอื่นใดที่อยู่นอกกาแล็กซีทางช้างเผือก คุณจะได้รับการชี้นำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระหว่างกระบวนการก้าวสู่ระดับที่สูงขึ้น โปรดอย่าลืมลูกๆของฉัน พวกคุณกำลังมีบทบาทสำคัญในเหตุการณ์นี้ การทำสมาธิและความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณของคุณมีความสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยให้ร่างกายเปลี่ยนไปสู่ร่างกายแบบหลายมิติ พวกคุณทุกคนมีงานต้องทำ อีกมากโปรดอย่ารอให้คนอื่นมาทำงานแทนคุณ อารมณ์ที่มีการสั่นสะเทือนต่ำเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องกำจัดออกไป และจงสงบใจให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อรับฟังการชี้นำภายในจากวิญญาณของคุณ โปรดหยุดติดตามผู้เผยแพร่ข้อความเท็จที่เอาแต่ทำให้คุณสับสน และชี้นำคุณไปในทิศทางที่ผิด สิ่งที่คุณต้องใช้เพื่อสร้างโลกใหม่นั้นอยู่ภายในตัวคุณแล้ว เราคือพระเจ้า ผู้สร้าง และอื่นๆ อย่าค้นหาคำตอบจากภายนอกตัวคุณ เพราะจิตวิญญาณของคุณเชื่อมต่อกับจิตสำนึกสากล โปรดฝึกความอ่อนน้อมถ่อมตนและความกตัญญูทุกวัน เพื่อช่วยยกระดับจิตสำนึกรวมหมู่บนแม่ธรณี เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน และเราเชื่อมต่อถึงกันเสมอ ความชั่วร้ายได้แบ่งแยกมนุษยชาติ ด้วยภาษา ศาสนา ประวัติศาสตร์ และอื่น ๆ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะลืมอดีต และอยู่กับปัจจุบัน โดยมุ่งเน้นไปที่การสร้างสังคมที่ปราศจากความโลภ ความเกลียดชัง การหลอกลวงและการทรมาน ขอขอบคุณช่องทางสื่อสารสากล จงโอบรับความรักของฉัน พ่อสูงสุด ถ่ายทอดโดย Erena Velazquez